ดูความเป็นน้ำส้มนั้น ดูความเป็นน้ำส้มนั้นดู สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์ น้ำอัดลมกันค่ะ หลังจากคลิปที่ผ่านๆมาเนาะ Papapha ทำน้ำสเลอร์บี้ใช่ไหมติดใจค่ะขอทำน้ำส้มอีกทีนึงเนาะนี่น้ำส้มเลยนะคะลองเปิดดูของจริงนะ ว้าวนี่เลยนะเดี๋ยวขอไปเทน้ำส้มออกก่อนทุกคน สองขวด แต่น่าจะใช้ขวดเดียว แต่ว่าชอบเสียงมันอะฟี่อย่างเงี้ย <laughs> ขอไปล้างขวดเทน้ำส้มออกล้างขวดแล้วเดี๋ยวเอาขวดเปล่ามาทำกันค่ะนี่มาแล้วทุกคนเราก็จะใส่สีส้มลงไปในขวดนี้เลยนะคะสีส้มกับกลิ่นส้มค่ะ ใส่กลิ่นไปประมาณสักห้าหยดหรือว่าปื๊ดหนึ่งก็ได้อะปื๊ดหนึ่งประมาณนี้นะ นี่ค่ะโอ้เป็นสีน้ำส้มเลยสีส้มไปสักสองหยดไหม ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นส้มแบบ original หรือเปล่าเนาะอ่ะแล้วเราก็ใส่กาวลงไปค่ะ ใส่กาวน้ำใสนะเราจะทำแบบน้ำใสค่ะ ใส่กาวเข้าไปในขวดทุกคน ลำเลียงเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเขย่าเขย่าแล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าสีได้หรือเปล่า นี่ทุกคนเขาจะมีความเป็นฟุ้งๆอยู่อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะใส่สีส้มเข้าไปอีกยังไม่ค่อยส้ม อีกสักสองหยด โอ้โหเป็นแพ็กเกจแบบนี้อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าใครไม่รู้เอาไปกินนะ เล่นเสร็จต้องทิ้งนะโอเคปะ นี่น้ำส้มสีสดมากเลยโอเคได้น้ำส้มอย่างที่เราพอใจแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำส้ม ลงไปในถ้วยเราใช้หมดเลยนะคะหมดขวดเลยค่ะ นี่เทน้ำส้มลงไปเลย เอ๊ะมีความหนืดนะเนี่ย ใส่น้ำได้อีกนะเนี่ยทุกคน โอ้โห น้ำส้มได้ชามเบ้อเร่อเลย มันคนละความรู้สึกเลยทุกคนเทกาวแล้วค่อยผสมสีกับการเทลงไปแบบเนี้ย มันได้ feeling สุดๆเลยอะจ้า
Okay.
feeling อะค่ะพี่น้องค่ะ ขอใส่กลิ่นเพิ่มไปอีกสักหนึ่งปรื๊ดนะคะ คือมันฟุ้งฟิ้งมากเลยตอนเนี้ย ทำการคนเขาให้เข้ากัน หืมหอม <laughs> หอมมากอุ้ยชอบดีต่อใจ ชอบมากค่ะ แค่นี้เองนะคะเราไม่ต้องทำอะไรเลยใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปแต่ตอนที่เราใส่เนี่ยเราก็แค่คนไปด้วย เดี๋ยวเราจะคลุกผงหิมะในคลิปนี้ไปด้วยเลยนะ
Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ได้ได้แล้วทุกคนเยอะมากเนื้อแน่นมาก เดี๋ยวป้าพาจะเอาใส่แก้วเลยนะคะ เราจะใส่แก้วใหญ่ไปหนึ่งแก้วที่เหลือเราจะมาคลุกผงหิมะค่ะ นี่แก้วป้าพา ใส่เข้าไปเลยจิพาอู้สวย ถ้าเราคลุกผงหิมะเราต้องใส่สีส้มเพิ่มนะ สีส้มไม่พอค่ะ สวยค่ะทุกคนสวยอ่ะ
Okay.
สวยมาก นี่ปิดฝา ดีต่อใจทุกคน ดีต่อใจ เวลาเขาคลุกผงหิมะแล้วเขาจะได้สลามเนื้อเยอะมาก เดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะ ว่าอะสมมุติเราใส่แก้ว สิบสองออน นี่ประมาณนี้ ได้แค่นี้ ถ้าคลุกผงหิมะมันจะใส่ได้อีกแก้วหนึ่งเลยนะ เท่ากับอีกสิบออนได้เลย มา เรามาผสมผงหิมะกัน ผงหิมะปุยเมฆแบบใหม่ล่าสุด ใส่เยอะๆ เพราะว่าชอบเล่นผงหิมะ <laughs> ไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากชอบเล่นเอง อ่ะ ใส่ลงไป ชอบตอนที่มันขยายด้วย ทุกคนชอบไหม ใส่น้ำแค่ห้านะ หนึ่ง
Away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee.
นี่ได้หิมะเยอะ ปุยเมฆฟูฟ่อนเลย เห็นไหมสีส้มกว่าอันนั้นเยอะเลย ต้องสีส้มเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเลย แบบเนื้อแบบเนียนมาก ผงหิมะเนียนมากทุกคนดู อันนี้จะมีราคาแพงกว่าผงหิมะปกติเนาะ ผงหิมะแบบเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต้อง pre-order มาจากเมืองนอกนะคะ ใช้ดี นุ่มนิ่มมาก เห็นไหม พอเราคลุกไปปุ๊บ สีเขาก็ค่อยๆ จางลง จางลงค่ะ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
ถ้าได้ได้แล้วทุกคนเนื้อดีมาก ดูความเป็นน้ำส้มนั้น ดูความเป็นน้ำส้มนั้นทุกคน ตั้งยอดดีมาก ใส่แค่ห้าเท่าเนาะ รู้สึกจะแบบตั้งยอดมากกว่าค่ะ เห็นปะอยู่ทรงปุ๊บเลย เรียบร้อยแล้ว อยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันได้นะคะ แชร์สูตรสไลม์ก็แชร์ได้ที่คลิป ก่อนหน้านี้เนาะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ อย่าลืมฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ ท้ายคลิปด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ